นะครับสังเกตทางนะครับยี่สิบนาทีนะครับให้ยี่สิบนาที
ปลายสนามนะครับท่านผู้ชมครับ เอ่อตอนนี้ผมอยู่ในลายวินนะครับเดี๋ยวทุกคนจะต้องลงวินตรงนี้ นะครับ อยู่ในมุมเหลี่ยมมุมวินตรงนี้ ต้องอยู่ท้ายรถถึงจะสวยกว่านะครับภาพ มาแล้วครับเตรียมลงวินแล้วครับสำหรับศิลปินบุรีครับ บุรีลงแล้วนะครับ น้องปาครับคุณอากรใจเอื้อครับจะวินก่อนครับ คุณอากรไปแล้วครับเก็บเข้าไปฟินิชแล้วครับแต่ว่าศิลปินครับมีปัญหาอยู่
ดึงตัวเปล่าก่อนตัวเปล่า ดับแล้วดับแล้วดับแล้วไม่เป็นไรน้ำมันหยดแค่นิดนึง
วินตัวเปล่าวินตัวเปล่า
สตาร์ทไป สตาร์ทสตาร์ท
วินตัวเปล่าดึงก่อน
เอาฟังคนเดียว
วินตัวเปล่าค่อยๆก่อนใจเย็นไม่ต้อง ใจเย็นๆไม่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 เดี๋ยวมันดึงเองเดี๋ยวมันดึงค่อยๆค่อยๆไงค่อยๆ
ใจเย็นใจเย็นนะ
ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ
ถอยหลัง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 ได้ไหม
เบาเบา
เบาเบา
เด็กเด็กถอยหลังแล้วผลักล้อหน่อยให้รถมันลงหน่อย
กลับไปอ่ะถอย ถอยหลังก่อนดิ
ฮะ เปิดบวกไง อย่าไปสนใจ ปล่อยก่อน
ยกหลังยกหลัง
เส้นนี้ไม่ให้โยไปอยู่นู่น
ปลดฟรีปลดฟรีปลดฟรี
กดฟรีวิน ไม่ไม่กินนี่มันรถมันคว่ำลงมาก่อน
เบียร์
เวนตีเวน
เบียร์
เวน
ถ้าขึ้นไปได้บวกหนึ่งนะไม่มีผ้าคลุม
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวขาเกี่ยวหัวหัว
โอเคนะรับทราบ
ไม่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 มีสมองบกไม่มียาคุมได้
ไม่ได้วินทุก
มาตั้งแต่กัน แข่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่เมื่อวานไม่มียาคุมสักคนเลยเมื่อวาน
ไข่บีบไข่บีบไข่บีบ
ไม่รู้เมื่อวานไม่มียาคุมสักคนเลย
สักครู่ครับสักครู่ครับใจเย็นครับพี่ใจเย็น
เขาบอกเขาบอกว่ามีผ้าคลุมมันไม่ต้องคุมก็ได้เมื่อวานนี้มันค้นหมด่เลยผ้าคลุมอ่ะ
เอ อ ไอเนียไอเนียเมื่อวานนี้มึงวินสมอบกไม่มีผ้าคลุมใช่ไหม
นี่มันสมองบก ไม่มีผ้าคลุมได้
เดี๋ยวสิฟังผมไม่เกี่ยวฟังผมกรรมการคุณนักแข่งฟังก่อนผมเคลียร์กับกรรมการ
เอาไงก็ไปหักคะแนนเมื่อวานด้วยนะ
ผมเคลียร์กรรมการก่อน
หักคะแนนเมื่อวานด้วย
ไอ้เหี้ยบอกกูเคลียร์กรรมการก่อนเออ
ไป
ไอเนียไอเนีย
ปลดดิปลดดิเรามาทางนี้ปลดปลด
เมื่อวานมึงวินสมอบกมึงไม่ใช้ผ้าคลุมเหรอ มึงบอกเขาว่าสมอบกไม่ต้องมีผ้าคลุมเหรอ อ้าวแล้วเมื่อวานเนี่ยสมอบกมึงใช้ผ้าคลุมหรือเปล่า อืมจริงๆมันต้องคลุมสลิงมันขาดได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นสมอหรือต้นไม้อะไรแล้วแต่ กำลังถกเถียงกันอยู่ครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เรื่องสมอบกกับผ้าคลุมจริงๆอ่ะการใช้วินน่ะมันต้องใช้ผ้าคลุมตลอดแหละครับแต่ตอนนี้มันหลุดไปเมื่อวานนี้ก็ก็ยกผลประโยชน์ให้กับนักแข่งนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องให้ทางนั้นก็แจ้ง ผมต้องผมต้องเอาเอากรรมการมานั่งเรียนกอไก่ขอไข่กันหมดครับระหว่างผ้าคลุมวินกับเบลของต้นไม้เนี่ยมันต่างกัน <laughs> มันมันไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงหน้าที่หน้าที่ของการทำงานของสองชิ้นนี้ก็ไม่เหมือนกันแต่เมื่อวานหลุดไปแล้วครับถ้าหลุดไปแล้วเอาปล่อยเลยตามเลยไปครับอืม ตามนั้นยี่สิบนาทีนะ ยี่สิบนาทีนะ เฟสสองแปดไม่รุ่นผ้าคลุมเฟสนี้ยกเลิก แต่ถ้าใครกลัวความปลอดภัยไว้อย่างดีเพราะอย่างนี้ผมไม่ได้ห้ามนะแต่ถ้ามันขาดขึ้นมาก็ผิดพลาดขึ้นมามันปลอดภัย รับทราบรับทราบตามนั้นเลยเพราะเมื่อวานมันหลุดไปแล้วมันหลุดไปแล้ว เบาเบาเบาไอ้เบา ตรงนี้จริงๆไม่ให้เข้านะไอ้โอมตรงนี้จริงไม่ให้เข้า ลายนี้ลายกรรมการ ห่วงไปอยู่ข้างนู้นไงห่วงผมไปอยู่ข้างนู้น เดินอ้อมเลยงั้นไปอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างทีมอื่นเขา
เดี๋ยวขึ้นวิ่งมาเหยียบตรงนี้เลย
กี่นาทีเลยนะกี่นาที
เก้า เก้า
เปล่าเปล่ามาวิ่งนี่
เก้านาทีไม่ถึงดี
เฮ้ยเดี๋ยววิ่งให้ท้ายเบี่ยงมานี่ก่อนพี่
เออวิ่งไปเทิร์นให้ท้ายไป
อ่าตัวนี้
ตอนตอนออกสตาร์ทเนี่ยวิ่งไปได้ประมาณถ้าไม่ถึงครึ่งสนาม target time ครับขอแจ้งเปลี่ยนเป็นยี่สิบนาทีพี่ชัยก็แจ้งแล้วเนาะพี่ชัยแจ้งอีกครั้งหนึ่ง
เดินเดินมาหน่อย เบาเบาเบาเอาดันรถไว้ฝั่งนู้นหน่อยดิเบาเบาไปนู่นดันรถไว้ให้แก
คือแจ้งตั้งแต่เผื่อใครจะสงสัยว่าทำไม target time มันเลื่อนเราเลื่อน target time เราออกสตาร์ทไปแป๊บนึงแล้วก็เลื่อน target time นะยังไม่ทันได้ฟรี
มันเปลี่ยนบอกใช่ใช่ไหม แต่เนี่ยเขาไม่ใช่ไม่เป็นไรแต่คนนี้ใช่ใช่ไปแล้ว คนต้องใช่
ไม่ไม่เป็นไร
ภาระแล้ว
โอเค
ใช่ไปแล้วไง
ไม่เป็นไรไงแต่ที่ ถามว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้างอย่าอย่าอย่าทำปัญหาเชื่อผมอย่าทำปัญหาถ้าทำปัญหานะมันปัญหาก็เกิด
โอเคโอเคไม่เป็นไรผมถามไม่เฉย
เรานิดนึงเรานำอยู่แล้ว เออเรานำอยู่แล้ว
เอาให้พี่คนสั่งให้ใช่ไง
เออ เรานำอยู่แล้ว
นี่ขึ้นมานี่เลยมาเลยขึ้นมาหน้านี่เลย
กรรมการ กรรมการ
ขึ้นมาเลยยอมรับนี่ยอมรับนี่
เมื่อวานมันหลุด จริงๆไม่เกี่ยวกันมันต้องใช้ตลอดเพื่อความปลอดภัยถูกไหม
ใช่
อ่าเท่านั้นเท่านั้น
แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่เอา
อืมเราก็ไม่ต้องใช้แล้วอย่าอย่าไปซีเรียส
ไม่ซีเรียส ขาดพี่เซียนซีเรียสนะ
ไม่ถ้าไปทำปัญหาปัญหามันก็เกิดผมไม่ได้เข้าใครออกใครนะ
ขาดพี่เซียน
ปัญหามันเกิด
ขาดพี่เซียนไม่ได้นะพี่
ก็ไม่ใช่สิบเสียง อ่ามาดูกันต่อครับ คิวเล็กครับ สิทธิชัยธวัชชัยไพศาล แล้วก็หล่นแล้วค่าเขาเรื่องมันมันไม่ได้ใช้ ไปทิ้งไว้ที่เรื่องของมัน เพราะมันไม่ได้ใช้
ไม่ไม่เคยแจ้
นี่เคยแข่งรถปะเนี้ย
เอาอุปกรณ์รถอื่นลงมา
ได้ใช้เปล่า เมื่อกี้ที่เด็กดูไอ้จูเนียร์อยู่เนี่ยเมื่อวานนะ บอกมึงไม่รู้จักเหรอจูเนียร์ผ้าคลุมวินกับเบลของต้นไม้เนี่ยมันคนละอย่างกันเองรู้จักเหรอวะ ก็นักเรียนบอกว่าไม่ต้องใช้สมองบกไม่ต้องใช้เอ่อเบลนะก็ใช่ไง
ถ้าวิ่งเร็วหน่อยก็โอเค คันต่อไปนะครับ โตนะครับรถหมายเลขเจ็ดสิบแปดนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้ว วิ่งเร็วเร็ว